สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับตั้นมิตซูสายย่อค่ะ วันนี้เรามาแบบไม่ธรรมดานะคะ สายย่อมีคนเรียกร้องมาว่าย่อคืออะไรย่อย่อย่อนะคะ ย่อนะคะ ทุกจังหวัดในประเทศไทยดีกว่าเนอะให้มาอยู่ใกล้กันที่สุดนะคะ เราส่งมอบรถให้ถึงที่นะคะ ทุกจังหวัดค่ะทั่วประเทศขอให้อยู่ในประเทศนะคะ ส่งมอบให้ทุกคันค่ะเนาะวันนี้มาโชว์แบบ พิเศษพิเศษหน่อยนะคะ วันนี้เรามีรถ 5 คันที่รอส่งมอบนะคะ จับมาเรียงโชว์เลยค่ะ ว่าเราส่งรถจริงนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าซื้อรถกับเราออนไลน์ ส่งรถให้จริงหรือเปล่าทำให้เห็นเลยค่ะว่ารถแต่งเรียงกันเลยเนาะจะเห็นว่าแต่ละคันแต่งไม่เหมือนกันบอกได้เลยค่ะ ความต้องการของลูกค้าไม่เหมือนกันค่ะ ในเมื่อไม่เหมือนกันอยากได้แบบไหน เราทำให้แบบนั้นเนาะจัดเต็มมีไหมมีค่ะ ใช้งานอย่างเดียวเนาะไม่อยากใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องจัดเต็มให้พี่ อยากนำไปใช้ในเรื่องของการพาณิชย์นะคะ รับส่วนลดค่ะ อยากได้อะไรที่มันเป็นพิเศษพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษก็มีนะคะ ขออย่างเดียวค่ะ ขอให้ติดต่อมานะคะ คุณจะได้ทุกอย่างตามที่คุณต้องการนะคะ รวมทั้งคุณภาพรถดีๆแบบนี้นะคะ ออปชั่นพิเศษ ราคาประหยัดแบบนี้ค่ะ ประหยัดแบบไหน โทรถามนะ โทรถามนิดนึงค่ะ ตั้นมิตซูสายย่อจัดให้ทั่วไทยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ดูเป็นยาวๆว่ารถที่เราเตรียมส่งมอบเนี่ย ต้องบอกค่ะ เดี๋ยวรอส่งมอบพร้อมกันเลยนะคะ จัดมาเรียงให้ดู เดี๋ยวลองดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้มาล่อๆเร็วๆค่ะนะคะ มาจากคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เลยเนาะ เดินทางตรังนะคะ คันนี้เดินทางไปถึงตรังนะคะ เราส่งที่ตรังนะคะ วันนี้พรุ่งนี้เลยเดินทางนะคะ ตัวนี้เนาะแต่งแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าขอจัดเต็มคันไหนเต็มเต็มให้ค่ะนะคะ เดี๋ยวแผ่นกันยาวๆเลยนะคะ ไม่อธิบายมากเนาะในเรื่องของตัวรถดูกันแบบนี้ค่ะ เพราะอย่างที่บอกค่ะเซลล์ไม่ได้ทำให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าเป็นคนต้องการเองนะคะ อยากได้แบบไหนติดต่อเรานะคะ เราให้เห็นว่ารถส่งมอบเรามีจริงแบบนี้เลยนะคะ ยาวๆกันไปเลยค่ะ เดี๋ยววนกันให้เห็นเนาะตอนนี้อย่างที่บอกค่ะจะมืดแล้วเดี๋ยวจะไม่เห็นเซลล์นะคะ อยากให้เห็นเซลล์ด้วยเนาะเดี๋ยวเห็นรถอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ตัวนี้ เนาะแพนกันมาค่ะ มาดูด้านหลังเนาะด้านหน้าแต่งแบบนี้แล้วด้านหลังแบบไหนคันนี้ลูกค้าบอกว่าขอใช้งานนะน้องไม่ต้องใส่แม็กให้พี่ดูเรียนดอกเบี้ยพิเศษกับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยค่ะ หรือว่าอยากได้ส่วนลดมาช่วยในเรื่องของเงินดาวน์บอกค่ะ จัดให้เลยนะ มากันแบบนี้เลยค่ะ เนาะใช้งานนะคะ ไม่ต้องแต่งอะไรมากใช้งานจริง ๆ หรือจะอยากแต่งสวยด้วยจะใช้งานด้วยแหละ แต่อยากสวยด้วยนะคะ อยากลากจูงขอให้บอกค่ะนะกันชนเรามีหลายรุ่นนะคะ ตัวนี้ใส่ลูกบอลนะคะสำหรับลากจูงได้ด้วยนะ คะสติกเกอร์เนี่ยโอ้โห ต้องบอกก่อนค่ะ เรามีสติกเกอร์ให้เลือก 20 กว่าลายนะคะ ลูกค้าเลือกแบบได้เลยนะคะเนาะไล่มาค่ะ แล้วก็บอกได้เลยนะคะว่าในเรื่องของสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าเลือกเป็นแบบ special พิเศษพิเศษได้เลยนะคะ ใส่ชื่อลูกค้านะคะ ใส่ชื่อบริษัทนะคะ ใส่เบอร์โทรเป็นการ present ตัวเองก็ได้นะคะ ส่งรถไปลูกค้าเนี่ยอยากให้ใส่ชื่อลูกนะคะ ซ้ายดีมขวาน้องเดียก็ได้นะคะเดี๋ยวมาดูด้านข้างคันนี้พิเศษตรงไหนนะคะ จริงๆสติกเกอร์ต้องบอกเลยนะคะ รูปนี้นะคะ ลูกค้าขอมาเองนะ ส่งมาให้เองนะคะ อยากติดอะไรที่เป็นพิเศษของตัวเอง บอกได้เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ โชว์กันสวยๆแบบนี้เลยเนาะนะคะ อย่างเดียวเลยค่ะ ขออย่างเดียวนะคะ ติดต่อมานะคะ ในช่องทางของตั้นนะ ตั้นมิตซูสายย่อค่ะ ย่อทุกจังหวัดในประเทศให้มาอยู่ใกล้กันนะคะ ส่งมอบรถทุกคันถึงบ้านหน้าบ้านกันเลยทีเดียว วันนี้ขอ present เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สอบถามอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวตั้นส่งเบอร์โทรลงไปให้นะคะ โทรมาสอบถามได้เลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวไปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะสั้นๆนะคะ ก่อนที่จะไม่เห็นกันเจอกันในคลิปหน้าค่ะ กับตั้นมิตซูสายย่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ